สวัสดีครับ สนามยิงปืนโคกขวางนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับเป้าหุ่นคนที่ระยะ 10 เมตรนะครับ ใบสีน้ำตาลนี้ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำปืนกระบอกแรกที่มีอยู่ในสนามนะครับ ที่เราจะมีให้ผู้ที่สนใจ และก็อยากจะลองยิงปืนมาสัมผัสกันดู นี่คือเจ้า SIG P320 SP นะครับ ใส่กับชุด Fcu x01 นะฮะเป็นชุดปืนยาวนั่นเองนะ ตอนนี้ปืนปลอดภัยนะครับ ผมทำการเคลียร์ไว้ละ เจ้าปืนนี้นะครับจะมีฟังก์ชันในเรื่องของศูนย์หน้าหลังที่สามารถ คลิกขึ้นลงได้นะฮะสำหรับยิงกรณีที่ red dot มันดับแน่นอนครับเขามี red dot ด้วยเป็นกล้องจุดแดง ง่ายต่อการเล็งและยิง แล้วก็ยังมีไฟฉายนะครับ ไฟฉายเลเซอร์ นี่ครับไฟฉายเลเซอร์ สามารถใช้เหนี่ยวนำสายตาได้ตอนกลางคืน สามารถยิงตอนมืดได้นะฮะ เปิดให้ดูอย่างนี้ ตอนนี้ low light นะครับ สภาวะแสงน้อยเราก็สามารถ ฝึกยิงตอนกลางคืนได้สำหรับสนามนี้นะครับ อยากให้มืดกว่านี้อีก เดี๋ยวผมจะทำการดึงม่านข้างหลังปิด อันนี้แค่แนะนำว่าเรามีระบบนี้ เอาละมาต่อกันเลยนะครับ จากนั้นเราก็ยังมี แมกกาซีนนะครับ บรรจุทั้งหมด 15 นัดนะฮะสามารถใส่เข้าไปในตัวปืนนี่นะครับ วิธีการใช้งานใส่แมกกาซีนเข้าไปในนี้เขาเรียกว่า charging handle นะครับ หรือว่าคันค้างสไลด์ เราจะทำการดึงถอยหลังมาแขวนไว้ลักษณะนี้เหมือน MP5 อ่ะ แล้วก็ตบลงไปได้เลย ตอนนี้ปืน มีกระสุนพร้อมยิงแล้วนะครับ เมื่อไม่ต้องการจะยิงท่านสามารถผลักเจ้าตัวนี้ขึ้นมานะครับ เป็นห้ามไกมีอยู่ทั้งซ้ายและขวานะฮะ ผลักได้ทั้งสองฝั่งเลยห้ามไกซ้ายขวานั่นเอง จากนั้นเมื่อเราพร้อมที่ทำการยิงแล้ว เราก็มองผ่านศูนย์ red dot นะครับ จะมีศูนย์จุดแดงด้านใน ง่ายมากครับ ไม่ต้องจัดศูนย์หน้าศูนย์หลังแค่เอาจุดสีแดงไปทับกับเป้าแล้วก็ทำการยิงได้เลยนะครับ แต่ก่อนจะยิงนะครับ เบื้องต้นเมื่อเรายิงในสนามยิงปืนทุกที่นะครับ โดยเฉพาะสนามยิงปืนในร่มที่เป็นห้องเนี้ย เราควรจะใส่เครื่องป้องกันหู แล้วก็ใส่เครื่องป้องกันดวงตานะครับ นี่คือมาตรฐานการใช้งานอาวุธปืนนะครับพอยิงแล้วก็กดห้ามไกยิง นะครับ เมื่อกระสุนหมดสไลด์จะค้างอย่างนี้ครับ เราก็สามารถทำการถอดแม็กใหม่ ใส่แม็กใหม่เข้าไปปลด คันรั้งแล้วก็ยิงนัดต่อๆไปได้เลยอันนี้ทำการแขวนสไลด์ไว้ปืนปลอดภัยครับ ใครอยากลองสัมผัสเจ้า Fcu x01 กระบอกนี้ก็สามารถมาทดสอบทดลองกันได้ที่สนามยิงปืนโคกขวาง วันที่ 1 กันยายน 68 นี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บาย